ข้าวต้มครับ ตอนเช้า เฮ็ดข้าวต้มกินเองครับ มีกระเพาะหมูครับ มีหมูบดครับ หมักเอง กระดูกหมูอ่อนครับ มีหยังก็ใส่ลงไปก่อนครับ แซ่บครับ ลองชิมเบิ่ง ยามมื้อเช้ากินข้าวนะครับ อ้าย สุดยอดเลย ร้อนๆ ครับ มีกำลังเฮ็ดงานต่อ มื้อนี้ยังเฮ็ดงานอยู่ บ่ทันได้หยุด วันเสาร์ครับ เสาร์แน่นๆ เลยมื้อนี้ อร่อยครับ พอดีผักกาดดองเฮาเบิด <laughs> ใส่ผักกาดขาวแทน แล้วกินข้าวเช้าครับ เดี๋ยวมีแฮงเฮ็ดงานเด้อ ไป